อัสสลามุอะลัยกุมครับพบกับ หนึ่งหนึ่งหกหก Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับรวมตัวกัน biker นะครับเราจะขี่รถเล่นกันไปที่เบตงนะฮะก็เป็นเส้นทางที่สวยงามนะครับ biker หลายๆคนนะครับอยากจะไปที่เบตงนะครับเพราะว่าหนึ่งตอนนี้มันมีอะไรที่มันใหม่ๆเยอะนะครับเช่นคาเฟ่นะครับหรือว่าตัวสนามบินเองนะครับที่พร้อมจะให้บริการในไม่ช้านี้นะฮะก็วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ไปหาอะไรกินกันเล็กๆหน่อยๆนะครับถือว่าไปขี่รถเล่นกันนะฮะก็บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมกันเลยไป เอาละครับผมตอนนี้ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมรถเตรียมน้ำมันกันให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะออกจากปั๊มน้ำมัน ปตทบานานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้านะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกันทางสี่หนึ่งแปดนะไปกันเรื่อยๆครับผม เออ ก็วันนี้นะครับสมาชิกของเราที่เดินทางนะครับมีด้วยกันทั้งหมดแปดคัน นะครับนำโดยพี่บอยแอฟริกาทวินสุดหล่อของเรานั่นเอง มาแล้วครับผมมาแล้ว ว้าว ไปแล้วครับสัตพัน เหลือ Forza นะครับอยู่ข้างหลังนะฮะ ก็ไปเรื่อยๆกินลมชมวิวหวานเย็นครับหวานเย็น ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการถ่ายภาพ นะนะฮะเรามาดูขาลงกันนะครับของ จุดชมวิวสะพานแม่หวาดนะครับนี่สวยงาม นะครับ ก็ชันนิดนึงนะครับผมก็ก็เวลาขึ้นหรือว่าลงเนี่ย ก็ต้อง ดูแลเรื่องของความปลอดภัยกันนิดนึงนะฮะก็อย่าประมาทนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับ จุดต่อไปที่เราจะไปนะครับ ก็คือสะพาน อ๋อไม่ใช่สิสกายวอล์กนะฮะสกายวอล์กนะครับผม เราไปดู ไปดูหมอกที่ไม่มีหมอกนะครับสกายวอล์กที่ไม่มีหมอกนะฮะ อืมเราไปดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง ก็มาถึงแล้วนะครับผมทะเลหมอกอายเวงเบตงนะครับ ตอนนี้ก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ไม่มีผู้คนมาเที่ยวเลยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสด้วยนะครับ เป็นวันราชการนะครับ วันทำงานของใครหลายๆคน พวกเราก็ อยากจะมาเที่ยวช่วงนี้แหละนะครับ เพราะว่าไม่มีคนมาเที่ยวกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สกายวอล์กตอนที่ปราศจากคนนะครับ จะสวยงามแค่ไหนนะครับผม เมื่อมาถึงนะครับ เขาไม่อนุญาตนะครับ ให้เรานำรถส่วนตัวขึ้นไปนะครับ ต้องใช้บริการ วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับผมก็ เขาไม่อนุญาตนะครับ ให้เราพารถไปนะครับก็นี่ ส่วนนี้นะครับซีไลฟ์ครับผม เป็นการช่วงชิงของน้ำขึ้นเขานะครับผมนี่ถึงแล้วนี่ตรงนี้เลยถึงแล้วนะครับผม ถึงแล้วนะครับสกายวอล์กนี่อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ นี่ตรงนี้คือ วัยรุ่นเขาเข้าห้องน้ำมันก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันกลัวไม่รอนะฮะ
เรามาถึงประมาณช่วงเวลาเที่ยงนะครับผม อ่าดูข้างบนนะ ทุกคนเห็นเหมือน มันจะล้มไหม
ครับใช่จะล้มครับใช่ใช่จะล้ม
ใช่ใช่ไหมมันจะล้ม เพราะว่ามันล้มจริงวะ แม่ ตลกไป
ค่าบริการนะครับสิบบาทนะครับในการ เข้าเยี่ยมชมสกายวอล์กนะครับผมแล้วก็เขาจะให้ถุงเท้านะครับเป็นปลอกรองเท้านะฮะเนี่ยก็ใส่นี้เลย นี่ ถึงเรียบร้อยนะครับผมสำหรับสกายวอล์กนะครับผมก็ เดินขึ้นมาหอบนะครับเขาไม่เปิดลิฟต์ให้บริการนะฮะ นี่เลยนะครับผม ของสวยงามนะครับนี่สวยงามมากเลย อืม อ่ะนะครับตัวนี้ก็เป็น เอ่อลานนะครับเขาเรียกว่าสกายวอล์กนะครับที่เป็นลานกระจกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้น นะครับ นี่ ขึ้นไปบนนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูวิวจากมุมบนนะครับมุม top นะครับแล้วก็ สาดลงมาข้างล่างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า สวยงามเหมือนกันหรือเปล่า มื้อเที่ยงของเรานะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองกว่าๆนะครับ ก็อยู่ที่ร้านฮันตาน่านะฮะ นี่ หัวลากหัวลาก มาเบตงนะครับ ถ้าไม่กินไก่เบตงมาไม่ถึงเลี้ยวรถกลับนะฮะ เดี๋ยวเราไก่เบตง เดี๋ยวเราจะไปร้านกาแฟ สุวรรณรสนะครับ ก็ชื่อมันเหมือนกับ สอสออะไรเงี้ยก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าร้านกาแฟที่เราว่ากันมาเนี่ย มันจะน่ากินขนาดไหน
Changwat.
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ร้านกาแฟนะครับ สุวรรณรส คาเฟ่แอนด์บิสโต ถามว่ามันคืออะไร นี่คำตอบอยู่นี่ครับผมฮ่าฮ่า นะครับคำตอบนี่ก็คือ นี่เขาเป็นโดมคล้ายๆกับ ที่ ที่ที่ที่หนึ่งของจังหวัดภูเก็ตนะฮะเป็นโดมนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า ชื่อว่าสุวรรณรสนะครับ ก็แบ่งเป็นสองโซนนะครับ ข้างบน สวยงามนะครับผม ข้างบนนะครับ แล้วก็ นี่หน้าร้านนะครับ แล้วก็มีถึงบรรยากาศนั่งข้างนอกก็ได้ด้วยนะครับดินเนอร์ นะครับถูกใจสาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมานั่งดินเนอร์กับแฟน หรือว่า กินกาแฟกันชิคๆนะฮะช่วงบ่าย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างในกันนะฮะ บรรยากาศข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการนั่งพื้นนะครับ แล้วก็มีหมอนอิงนะฮะอย่าใช้คำว่าอิงนะครับ ใช้คำว่านอนเลยดีกว่า นะฮะนี่ ไรเดอร์ของเรา นะครับ โอ้โห สีอะไรครับสีอะไร สีอะไรนะ
ตีกันหรือเปล่าช่วงนี้
เอ่อตอนนี้ก็อยู่กันที่สนามบินนะครับ ตรงอาคารผู้โดยสารนะฮะก็เอาจริงๆอ่ะก็อยากจะมามาแล้วก็คือต้องมาให้ถึงนะครับ ก็ส่วนภาพจะได้ อยากได้รูป action กับมอเตอร์ไซค์มากกว่าอ่ะเดี๋ยวเราไปหาที่อื่นกันนะครับ ถ่ายภาพกัน เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่ายรูปที่สนามบินนะครับ ก็หา location ได้สัก สองสาม location นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของเพื่อนๆกันนะฮะเออฟันก่อนเลย
ผมความรู้สึกตอนนี้น่าจะโดนเมียด่า
ทำไมครับ
ดูเวลาแล้วโดนเมียด่าแน่นอน
ซีไลฟ์
ขอเปิดหน้าดูก่อน นี
นี่
่ อะไร
เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้เหรอสนุกมากครับ
สนุกแทงโซ่
ครับ
พารากัว
นี่นี่บารา
นี่แหละ
เออบารา
อ่า
เออบาราใช่เหรอ
ใช่
อ่าโอเค
คนที่บ้านโทรมาถามแล้วไม่เป็นไรยังอยู่นี่
เออ
กลับตอนไหนก็ได้อย่าบอก
ประทับใจครับประทับใจ
เฮ้ยกว่ายังไม่อัดเลยกลับ
ให้รูปโปรไฟล์เยอะแล้วครับ
นู่นนู่นเอาใหม่เอาใหม่เนอะคนที่บ้านตัว
คนที่บ้านโทรมาถามแล้วกลับตอนไหนก็ได้
แล้วมึงต้องยกสองนิ้วทำไม
สองคนสองคนเฮ้ย
นะอย่าลืมสอง
เอาเป็นว่านะครับหนึ่งหนึ่งหกขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้สวัสดีครับผม
โอเค